สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามารับชมเหรียญวัตถุมงคลกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ระลึกงานสมโภช เก้าสิบสาม ปีวัดท่าเตียนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ด้านหน้านะครับก็เป็นรูปของพระครูสุวรรณสันติคุณนะครับ หรือหลวงพ่อละไม้นะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็เป็นอักขระยันต์นะครับ แล้วก็เขียนว่ารุ่นหนึ่งวัดท่าเตียนนะครับ โดยหลวงพ่อละไม้นะครับ ท่านก็เป็นเกจิที่มีคมในฝักอีกหนึ่งรูปนะครับ ของตำบลเดิมบางนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ โดยคนในพื้นที่นะครับก็ให้ความเคารพแล้วก็ยกย่องท่านเป็นเกจิที่มีวิชาอาคมเข้มขลังอีกหนึ่งรูปนะครับนะครับก็ยังเป็นพระย่อยๆหลักร้อยนะครับ พี่ๆสามารถเช่าหาใช้พุทธคุณกันได้นะครับ ในเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ